แฮมทุกคนถ้าเกิดชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ โอ้โหยาเดียวคนอันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับ 7 x วันนี้เราก็อยู่ในเกม FM22 เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในวันที่ 4 เดือน 12 2021 ครับ ซึ่งวันนี้ เอ้ยไม่ใช่ดิ today ก็คือวันนี้หรือพรุ่งนี้สักอย่างนะฮะจำไม่ได้ละ คือเราต้องมาเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งตอนนี้เวสต์แฮมอยู่อันดับที่ 5 ผมอยู่อันดับที่ 7 เราไปดูตารางคะแนนกันดีกว่าครับ สเปอร์อันดับ 1ลิเวอร์พูลอันดับ 2ซิตี้ 3เชลซี 4เวสต์แฮม 5ไบรตัน 6แมนยู 7 นะตอนนี้ ส่วน line up ที่ผมจะเอาไปเจอกับเวสต์แฮมก็ดังนี้ครับ นี่ครับผมก็จะเป็นline up ดังนี้นะส่วนเอมาซิยาวเนี่ยคือผมจะให้เล่นเป็นแบบ false nine นะ เพราะผมรู้สึกว่ามาซิยาวมันเล่นแบบ false nine มันดีกว่าตัว poacher หรือว่าตัวหน้าเป้าอย่างนี้นะ ส่วนแท็กติกอย่างอื่นผมจะปรับเป็นปกติปกติหมดเลยนะ คนยิงจุดโทษจะเป็นแรดฟอร์ดคนแรกนะฮะ ยะปะผมดูครับว่าไหว แมตช์นี้ฮันนิบาลไม่ได้ลงนะครับ ปกติผมจะให้ฮันนิบาลลง เพราะว่าแมตช์นี้ฮันนิบาลมันเจ็บจากการที่ไปโดนอะไรวะจำไม่ได้ละถ้าคนอยากรู้ก็ย้อนไปดูคลิปเก่านู่นนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตัวไอไว้แล้วกันนะ โอเคเฮเดนนี้เราก็เจอไปทำในแมตช์แล้วเจอวันนี้ซานโชบูโน่ยังไงยังไง เจอสวนอันโตนิโอขึ้นหลังไปยังไงอันโตนิโอยิงเดเคอายังเซฟได้ ถือว่าแบบหลวงพ่อเราก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะสำหรับเดชแคอาใช่ไหมครับตัดไปนาทีที่ 17 แล้วยังไงครับ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับจังหวะนี้บูโน่อยู่ที่บอลยิงเข้าไปแล้วเจ้านี้บูโน่ได้ซัดฟรีคิกขึ้นนำให้กับ Manchester United ขึ้นนำเวสต์แฮมไปในนาทีที่เท่าไหร่เอ่ยรอดูก่อน แต่เหมือนมันจะฉลับปะทุกคน มันจะฉลับมาซิยาวปะไม่เป็นไรหรอก ขึ้นนำในนาทีที่ 24 นะสำหรับบรูโน่ เฟร์นันเดสบรูโน่ เฟร์นันเดสว่าซานโชยิงวี่เกือบนะเมื่อกี้ ถ้าเกิดมีตัว tap in นะเรียบร้อยบอกตรงใบยี่คืนวารานนะครับ นาทีที่ 37 แล้วเวสต์แฮมบุกบ้างยังไง ยังไงอันโตนิโอออกขวาไปยิงเมื่อกี้ถ้าอันโตนิโอนะ แบบอะไรวะ tap in ทันเรียบร้อยโดนตีเสมอเรียบร้อยต่อให้เป็นหลวงพ่อหลวงพี่หลวงปี้หลวงปี้ตกกู้ตกกี้อะไรก็เอาไม่อยู่หรอกเมื่อกี้เนี้ยถ้าเกิดมัน tap in โดนนะคือตอนนี้ก็หมดครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยผมอยากเห็นแววแบรนดอนวิลเลียม เจมส์การ์เนอร์ แล้วก็เฮ้ยโอซิเมนโอซิเมนต้องมาละ จริง โอซิเมนนี่เป็นหน้าเป้าไปเลย ผมรู้มันต้องแบบ จริงๆเมื่อกี้ผมจะให้การนาโชลงนะแต่แบบ ไอ้พรีเมียร์ลีกเนี่ย ในเกมเนี่ยตอนเนี้ยคือมันเปลี่ยนได้แค่3คนไง ถ้าเกิดเปลี่ยนได้สัก4อุ้ยอันโตนิโอของเวสต์แฮมได้เจ็บเป็นที่เรียบร้อยฮะ เปลี่ยนตัวลงมาเบอร์7เป็นใครเอ่ย ไม่รู้ด้วยไม่ขึ้นจังหวะนี้ไงมันไปเคลียร์ไป เข้าสู่นาทีที่52ดาโรบูโน่ฟานเดเบกยิงโอ้ยิงฮะเกิดอะไรขึ้น โห เมื่อกี้แบบมันเร็วจัดอะดูโอเคตอนนี้เราก็กลับมาจากที่เมื่อกี้มันมีข้อความเข้านะอุ้ยโดนยิงแล้วหรู เกินปุยมุ้ย โห ถือว่าต่อบอลกันดีมากครับสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ผมจะเปลี่ยนแท็กติกเป็นติเบลลี่ ติกาติก้านี่แหละทุกคนก็ไปดูเอาเองแล้วกัน ซานโช กาเนอร์ ไบยี่ วิลเลียม ชิบหายละ มันต้องเป็นแผนอื่นว่ะแผนนี้มันไม่ได้ว่ะ แผนนี้แล้วกัน จังหวะนี้ มาอะไรชุกุโนเฟร์นันเดสวิลเลียมมาตรงนี้ ดาโลไปตรงนี้ กันเนอร์ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะแท็กติกนี้ ไม่รู้ว่าแท็กติกนี้จะสามารถเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้หรือเปล่า ยังไงครับ สถิติขึ้นต่างๆเดี๋ยวตัดไปที่58ต่อเลยไบยี่วิลเลียมเปิดไปลูกเอ้ยไม่ใช่ดีแรดฟอร์ด จังหวะนี้ ยังไงครับ66แล้ว ยังไงนาทีที่71มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่ายังไงครับ จังหวะนี้ นาทีที่82แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ดูเหมือนว่าเกมนี้ เฮ้ย มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นแย่งได้ยิงยิงแรดฟอร์ดโอ้โห แรดฟอร์ดผู้ที่แบบเน้นยิงแรงไม่เน้นยิงคมครับแรดฟอร์ดของเรา จะโดนลูก เสียวแวบเลยเมื่อกี้นี้โอเคก็นัดแรกของเราใน part นี้ก็เสมอกับเวสต์แฮมไปนะแต่ก็น่าจะได้ลูกของแรดฟอร์ดมาก เสียดายจริงทุกคนแม่งโอ้โห เสียดายอ่ะ โอ้โหเซ็งเลย ตอนนี้เราก็หล่นไปอยู่เอ้ย เราอยู่อันดับนี้อยู่แล้วหรือเปล่าวะ น่าจะใช่เลยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เราเจอกับปารีสเลยละกันนะครับโอเคปะโอเคทุกคนก็มาเป็นที่เรียบร้อยละซึ่ง มีข่าวอะไรจะมาบอกนั่นก็คือบรูโน่ เฟร์นันเดสกองกลางตัวขับเคลื่อนหรือจอมแอสซิสต์หรือจอมยิงประตูของเรา ติดไปโทษใบแดง ใช่ครับแล้วโอซิเมนไม่ มันไปเจ็บแล้วทีนี้มันฟื้นฟูร่างกายไม่ทัน เป็นไง ดีปะสุดยอดเลย ก็เดี๋ยวผมเอาฟานเดเบกไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแทนนะ ก็จะส่งอันนี้ลงมาเป็น การเนอร์ลงมาเป็นยืนกลางแทน ทีเนี้ยปารีสมันมาในแนวบุกใช่ปะ ปารีสบุกก็แค่บุกกลับครับ วัดกันไปเลย กึ่นไปเลยใครมันจะโหดกว่ากันแค่นั้นแหละ คิเลียนเอ็มบัปเป้ของเขาน่าจะเป็นแบบตัวยิงประตูนะตอนนี้ก็ผ่านไปแค่10กว่านัดแม่ง ยิงทั้งหมดไป20กว่าลูกแล้วเอ็มบัปเป้ของมัน เมสซี่ยิงไป9แอสซิสต์ไป1เอ้ยแอสซิสต์ไป2ยังไงครับรามอส ยังไงเปิดมาติดมาสิเปยังไงดาโล กูพากไม่ทันแล้วยังไงฟาเดเบกไม่ผ่าน เจ้านี้ ก็น่าจะเป็นการโคจรกลับมาพบกันระหว่างไอ้งูเห่าหรือว่าอังเคลมาเรียนะฮะไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะได้ลงหรือมันโดนขายไปแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเกิดแมนยูชนะก็เป็นการตอกหน้าอังเคลมาเรียนะฮะ ยังไงครับเมสซี่คิมเปเป้ไวเดดุบยิงเรียบร้อยอิมบัปเป้ยิงไปเนี่ยลูกที่21ใส่กูด้วย ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้ของเรา เฮ้ยของมันดิของเราอะไรล่ะ โดนเดี๋ยวผมบอกปรับแทชติกแป๊บนึง ตัวว่าเป็นไงแบบแท็กติกนี้ผมว่าโอเคอยู่นะ ได้เอากองหลังมาปะวะมากวายเอามา การาโชเล่นเอไม่ได้ ให้การาโชลงเป็นหน้าเป้าเลยดีกว่า ผมรู้ครับการาโชไหวครับทุกคน การาโชไหวอยู่แล้ว โอ้การาโชแม่งมันเล่นไม่ได้อีก เล่นได้แค่ปีกซะด้วย เอาโรนัลโดมากัน เกโรนเดี๋ยวผมส่งโรนัลโดลงมาลาดตะข่ายในแข่งกับเอ็มบัปเป้เป็น ที่เอ็มบัปเป้มีแอดดอนเป็นโรนัลโดนะฮะ เราจะมาดูกันว่า CR7 ของเราจะทำพิษให้กับปารีสได้หรือเปล่า เพราะว่าที่ผมเปลี่ยนแท็กติกเป็นอันเนี้ยเพราะว่าปารีสมันบุกหนักใช่ปะผมก็อุดแม่งเลยดูดิจะอุดไม่อยู่ครับใช่ครับอุดไม่อยู่ครับ อินคาดี้แม่งแบบปึ๊บเดคอากูบอกเพิ่งออกมาไอ้สัสแม่งยิงสวนเลยดูปึ๊บเรียบร้อย DKR กูแตะบอลได้ทีเดียวอินคาดี้แม่งวิ่งมาปุ๊บเรียบร้อยเลย ถือว่าไม่ธรรมดานะสำหรับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะ ก็ นี่แหละครับทีมมหาเศรษฐีเนาะมีตัวใดดีตัวดังๆตัวอะไรของเขาก็ไม่รู้ แม่ง ทำไมแบบเจ้าของสโมสรแมนยูแม่ง ถามว่ามีเงินไหมมันก็มีแหละเจ้าของแมนยูอะ แต่แม่งห่วงธุรกิจห่วงเงินไงเหี้ย ทำให้แมนยูตกต่ำซื้อตัวนู่นตัวนี่ไม่ตรงกับที่โค้ชต้องการโอ้โห สุดยอดแม่งเอ้ย ก็ต้องขอประทานอภัยนะครับถ้าเกิดแบบ ใครที่ไม่ชอบฟังบนก็ ฟังไปครับมึงต้องฟังครับใช่ครับมึงต้องฟัง ตอนนี้ก็กลับมาสู่เกมดีกว่าตอนนี้นาทีที่60แล้ว ยังไงครับ61 62 63ยังไงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยหรือ75 80 81แล้ว ยังไงขอประตูปลอบใจสักลูกได้ไหมได้ไหมขอร้องโดนล้ำหน้าอีก โดนแล้วหรือว่าเคเลอร์ยังไง61 86แล้ว ดูสกอร์ดิโคตรกดโคตรแบบ คนละชั้นนะ คนละชั้นกันนั่นแหละเรียบร้อย เกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี้ที่เรารู้จักกันส่วนในเกมก็คือแชมเปี้ยนคัพนะครับเราก็ได้แพ้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงไปด้วยสกอร์2-0นะเราจะมาดูเรตติ้งกับเอริกไบยี่เล่นดีสุดในทีมหรือเปล่านะโอเคเอริกไบยี่เล่นดีสุดในทีมนะฮะ ส่วนตอนนี้เราก็หล่นไปอยู่อันดับ3นะอันดับ1เป็นไบร์อันดับ2เป็นปารีส3เป็นซาวบวกนะฮะ โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย